สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะมาพบกับคุณครูนะคะในวิชาการงานอาชีพนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามกันนักเรียนเตรียมหนังสือเรียนขึ้นมาหรือยังคะค่ะหยิบหนังสือเรียนการงานอาชีพขึ้นมาเลยนะคะเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะจะมีการเลี้ยงปลาสวยงามนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลี้ยงนะคะประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามและก็ตัวอย่างการเลี้ยงปลาสวยงามนะคะอ่ะเรามารู้จักปลาสวยงามกันเลยดีกว่านะคะ การเลี้ยงปลาสวยงามนะคะเป็นทั้งงานอดิเรกนะคะที่สร้างความเพลิดเพลินและก็สร้างอาชีพได้ด้วยนะคะซึ่งผู้เลี้ยงเนี่ยก็ต้องศึกษาลักษณะวิธีการเลี้ยงนะคะปลาสวยงามแต่ละชนิดต้องเข้าใจว่าปลาแต่ละชนิดเป็นอย่างไรต้องการน้ำแบบไหนนะคะเพื่อให้ปลาที่สวยงามนะคะเลี้ยงออกมาแล้วมีสีสันสดใสนะคะการเจริญเติบโตก็ดีไม่เป็นโรคนะคะแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีนะคะอ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะปลาสวยงามนะคะที่นิยมเลี้ยงในประเทศไทยนะคะก็จะมีปลาเงินปลาทองนะคะปลาเทวดาปลาหมอสีนะคะปลากัดปลาหางนกยูงปลาคราฟปลาอโนวานานะคะหรือปลามังกร ปลาสอดแดงนะคะอ่านี่คือที่นิยมเลี้ยงกันในประเทศของเรานะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้เลี้ยงปลาสวยงามกันนะคะหนึ่งเลยก็คือภาชนะนะคะควรเลือกที่สามารถดูปลาที่เลี้ยงได้ทุกมุมนะคะและดูสวยงามกลมกลืนเข้ากับสภาพพื้นที่ที่จัดวางนะคะมีความเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของปลาที่เลี้ยงนะคะโดยภาชนะที่ใช้เนี่ยที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันก็ได้แก่มีค่ะโหลแก้วนะคะรูปทรงต่างๆนะคะอาจจะมีแบบวางไว้ตามโต๊ะทำงานหลังตู้เย็นตู้โชว์อะไรแบบนี้นะคะหรือตามร้านอาหารนะคะนั่นก็อาจจะเจอเป็นกระจกนะคะตู้ปลากระจกใหญ่ๆเลยนะคะอ่า แต่ในห้างสรรพสินค้าที่มีพื้นที่จำกัดนะคะมักจะไม่มีการต่อเครื่องปั๊มอากาศให้แก่ปลาเนื่องจากพื้นที่จำกัดนะคะทำให้มีออกซิเจนอยู่ในน้ำอยู่ในโหลหรือถ้วยแก้วสำหรับเลี้ยงปลาปริมาณน้อยมากนะคะดังนั้นที่นิยมเลี้ยงในโหลหรือในถ้วยแก้วเนี่ยจึงเป็นปลาที่มีขนาดเล็กนะคะอย่างเช่นพวกปลาหางนกยูงปลากัดนะคะแล้วก็ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวันนะคะเพื่อไม่ให้เศษอาหารนะคะบางทีปลามันกินไม่หมดใช่ไหมลูกก็มีเศษอาหารเหลือเนี่ยก็ทำให้มันบูดเน่าอยู่ในน้ำได้นะคะ นะต่อไปนะคะ อะไร ข้อที่สองก่อน <laughs> พูดนะลูก อ่าข้อที่สองนะคะเครื่องเครื่องปั๊มอากาศนะคะลูกมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มออกซิเจนในน้ำให้แก่ปลาสวยงามที่เลี้ยงนะคะทำให้ปลาเนี่ยไม่อึดอัดสุขภาพดีนะคะแล้วก็หายใจได้สะดวกนะคะเจริญเติบโตได้เป็นปกติในปัจจุบันนะคะเครื่องปั๊มอากาศยังใช้คู่กับเครื่องกรองน้ำนะคะทำให้น้ำในภาชนะที่ใช้เลี้ยงปลาเนี่ยสะอาดอีกด้วยนะคะการติดตั้งเครื่องปั๊มอากาศนะคะควรติดตั้งให้อยู่ใกล้ตู้ปลานะคะ จะช่วยให้ไม่เสียกำลังลมไปกับระยะทางนะคะติดตั้งตัวเครื่องให้สูงกว่าระดับน้ำของตู้ปลาเพื่อป้องกันน้ำทะลักเข้าสู่สายลมนะคะทำให้เครื่องหยุดทำงานได้นะคะและติดตั้งในบริเวณที่มีฝุ่นน้อยนะคะเพราะฝุ่นละอองเนี่ยจะไปอุดตันแผ่นกรองนะคะทำให้เครื่องปั๊มอากาศเนี่ยทำงานหนักนะคะก็จะทำให้กินไฟด้วยแล้วก็ชำรุดเสียหายได้นะคะนี่ลักษณะของเครื่องปั๊มอากาศนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สามเครื่องกรองน้ำนะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ น้ำเลี้ยงปลาเนี่ยนะคะใสไม่มีเศษอาหารตะกอนหรือสิ่งขับถ่ายนะคะแบ่งได้ตามระบบการใช้งานดังนี้นะคะก็จะมีระบบกรองน้ำใต้ทรายนะคะ อ่าข้อดีของมันนะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะลูก จะมีแผ่นกรองอยู่ข้างล่างนะคะข้อดีของมันก็คือน้ำจะใสตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วยนะคะข้อเสียของมันก็คือตะกอนและเศษอาหารนะสิ่งขับถ่ายเนี่ยมักจะไปอุดอ่าจะไปดูดอยู่ตรงที่กรองเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ค่อยทำความสะอาดนะคะต่อไปนะคะข้อที่สองก็คือระบบกรองน้ำแบบ หม้อกรองในตู้อ่ะแบบนี้นักเรียนจะเห็นเยอะมากเลยใช่ไหมคะจะติดตั้งง่ายนะคะล้างกำจัดตะกอนได้ง่ายแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในน้ำได้ด้วยนะคะตัวกรองอันนี้นะคะจะทำให้ดูเกะกะนะคะข้อเสียของมันเพราะตะกอนน้ำหนักเบาเศษอาหารและสิ่งขับถ่ายก็มักจะตกลงพื้นตู้นะคะไม่สวยงาม ไปนะคะข้อที่สี่ค่ะ เรามาดูนะคะระบบกรองน้ำนอกตู้ปลาอันนี้จะอยู่ข้างนอกตู้นะคะข้อดีของมันก็คือกรองน้ำได้ดีน้ำใสตะกอนและสิ่งหมักหมมต่างๆเนี่ยจะถูกดึงออกมาอยู่นอกตู้ปลาสามารถล้างวัสดุกรองได้ง่ายนะคะและทำได้ทุกวันนะคะข้อเสียของมันก็คือราคาค่อนข้างสูงนะคะขนาดก็ใหญ่นะคะไม่เหมาะกับการเลี้ยงปลาขนาดเล็กค่ะต่อไปข้อที่สี่นะคะระบบกรองน้ำแบบใช้ปั๊มช่วยนะคะอันนี้จะกรองน้ำได้ดีน้ำใสนะคะสามารถถอดวัสดุกรองออกมาล้างได้ง่ายใช้ได้ดีทั้งตู้ปลาขนาดเล็กและใหญ่นะคะเพิ่มออกซิเจนจากระบบกรองได้ค่อนข้างดีมากนะคะข้อเสียของมันก็คือปั๊มต้องใช้งานจากกระแสไฟฟ้าหากเกิดกระแสไฟรั่วขึ้นมานะคะอาจจะเป็นอันตรายต่อปลาหรือผู้เลี้ยงได้นะคะ ข้อที่สี่นะคะอันนี้นะคะเครื่องทำความร้อนหรือฮีเตอร์นะคะเป็นอุปกรณ์ช่วยปรับอุณหภูมิในตู้เลี้ยงปลาให้สูงขึ้นนิยมใช้ในฤดูหนาวนะคะหรือใช้กับการเลี้ยงปลาบางชนิดเท่านั้นนะคะซึ่งประเทศเราไม่ค่อยจะได้ใช้นะคะจะใช้ต่างประเทศกันซะส่วนใหญ่นะคะข้อห้านะคะเป็นหลอดแสงแดดเทียมนะคะเป็นอุปกรณ์เพิ่มแสงสว่างในตู้ปลานะคะทำให้มองว่าปลาสวยงามนะคะมีสีสันสดใสมากขึ้นเมื่อเปิดไฟในเวลากลางวันจะช่วยให้พันไม้น้ำนะคะสามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะแล้วก็ลดแก๊สเสียต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเลี้ยงปลานะคะทำให้ปลามีสุขภาพดีค่ะ ข้อที่หกนะคะวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งตู้ปลานะคะใช้เพื่ออะไรคะเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตู้ปลานั่นเองนะคะเพราะบางที่นะคะก็ตู้ปลาก็มีไว้ประดับบ้านใช่ไหมลูกอ่ะเราก็ต้องตกแต่งกันหน่อยวัสดุรองพื้นนะคะก็จะเป็นพวกกรวดพวกทรายหยาบนะคะเศษปะการังอะไรพวกนี้นะคะ อ่ะ เพื่อ แล้วก็มีนะคะใช้เพื่อความสวยงามนะคะแล้วก็เป็นที่ยึดเกาะของรากพันไม้น้ำนะคะควรเปลี่ยนวัสดุรองพื้นตู้ปลาทุกหกเดือนนะคะเพื่อไม่ให้เกิดการหมักหมมของสิ่งขับถ่ายนะคะเศษอาหารและเชื้อโรคต่างๆนะคะที่มันไปอยู่ข้างใต้นั้นนะคะต่อไปนะคะหินประดับค่ะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่นะคะที่ใช้วางไว้ในตู้ปลาเพื่อตกแต่งให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะมีหลายรูปทรงทั้งกลมทั้งแหว่งทั้งเว้าเป็นโพรงนะคะบางทีทำเป็นรู ให้ปลาไว้ลอดเล่นได้เห็นไหมลูกอ่ะแล้วก็ การการวางหินนะคะยังช่วยกำบังท่อพ่นน้ำนะคะและท่อพ่นอากาศได้ด้วยซึ่งหินที่ควรเลือกใช้เนี่ยก็จะกลมมนไม่มีเหลี่ยมคมนะคะไม่งั้นปลาอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ อ่าต่อไปพันไม้น้ำนะคะก็เป็นพืชนะคะที่ใช้ตกแต่งตู้ปลานะคะ ให้ดูมีชีวิตชีวานะคะใช้ซึมซับของเสียได้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะคะเป็นอาหารของปลาแล้วก็เป็นแหล่งหลบภัยของปลาตัวเล็กๆนะคะตัวอย่างพันไม้น้ำที่นิยมนำมาแต่งในตู้ปลาก็พวกมอสนะคะสาหร่ายหางกระรอกนะคะสันตวาใบพายนะคะนี่แบบนี้เลยนักเรียนจะพบได้ตาม ตู้ปลาสวยๆสวยงามนะคะ ต่อไปนะคะสิ่งที่ใช้ประดับอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเปลือกหอยนะคะอ่าก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะต้องไม่มีตัวแล้วนะคะ ที่นิยมก็พวกหอยสังนะคะหอยมะระหอยตีนช้างหอยมือเสือนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกรูปจำลองนะคะวัสดุจำลองรูปต่างๆมีทั้งคนสัตว์สิ่งของนะคะสะพานเต่าแมวอะไรพวกนี้นะคะนักเรียนก็จะเจอได้นะคะไว้ประดับตู้ปลาของเรา ต่อไปนะคะกระชอนนะคะเป็นอุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยเพราะใช้ในการตักปลาเข้าออกนะคะเพื่อไม่ให้ปลาบอบช้ำนะคะใช้ช้อนไหลน้ำด้วยนะคะเป็นอาหารของปลานะคะกระชอนนี่มีประโยชน์มากนะคะถ้าเลี้ยงปลานี่ต้องมีไว้เลยนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนใบไม้สิ่งต่างๆที่ไม่ต้องการออกจากตู้ปลาได้ด้วยนะคะข้อที่เจ็ดนะคะฝาปิดตู้ปลานะคะใช้ป้องกันปลากระโดดออกจากตู้นะคะมีทั้งชนิดที่เป็นกระจกนะคะเป็นฝาโปร่งธรรมดาที่ไม่สามารถติดหลอดไฟนะคะหรือติดเครื่องปั๊มอากาศได้ชนิดที่ทำจากพลาสติกที่มีร่องระบายลมก็มีนะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะต่อไปนะคะขารองตู้ปลานะคะตรงนี้นะคะบางทีก็จะเป็นเหล็กนะคะบางทีเขาจะวางเหมือนแท่นปูนเลยก็มีนะคะเพราะนั้นควรเลือกชนิดที่แข็งแรงนะคะรองรับตู้ปลาได้ส่วนใหญ่จะทำจากเหล็กนะคะแล้วก็จะมีเสริมลวดแล้วก็แผ่นโฟมรองรับตู้ปลาเพื่อลดแรงเสียดทานด้วยนะคะ อ่ะคราวนี้เรามารู้จักประโยชน์ของปลาสวยงามบ้างนะคะประโยชน์ของการเลี้ยงปลาสวยงามก็คือข้อที่หนึ่งเลยใช้ตกแต่งบ้านให้สวยงามนะคะข้อที่สองผู้เลี้ยงและผู้พบเห็นนะคะมีความเพลิดเพลินนะคะข้อที่สามก็คือปลูกฝังความมีเมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะและความรับผิดชอบต่อชีวิตสัตว์ที่เราเลี้ยงนะคะข้อที่สี่ก็คือสามารถเพาะปลาสวยงามนะคะประกอบเป็นอาชีพได้อีกอย่างหนึ่งนะคะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะคะ ตัวอย่างการเลี้ยงปลาสวยงามนะคะเรามารู้จักปลาหางนกยูงกันนะคะชื่อสามัญชื่อว่าอะไรคะกัปปี้นะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาใต้นะคะแถบเวเนซุเอลานะคะหมู่เกาะแคริบเบียนของประเทศ บาเบโดสนะคะในแถบลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะคะอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดและน้ำกร่อยนะคะที่เป็นน้ำนิ่งจนถึงกับน้ำไหลเอื่อยๆนะคะปลาเพศผู้มีความยาวประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรนะคะเพศเมียมีความยาว ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตรค่ะปลาหางนกยูงลักษณะดีนะคะต้องมีลำตัวที่ใหญ่นะคะหนาสมส่วนนะคะไม่คดงอครีบหางใหญ่ผิวหนานะคะแข็งแรงสมบูรณ์ไม่ฉีกขาดนะคะขณะว่ายน้ำนะคะก็จะผิวไม่พับนะคะสีและลวดลายถูกต้องตามสายพันธุ์นะคะคมเข้มเพศผู้จะมีสีสันที่สวยงามนะคะแต่ลวดลายของหางครีบและลำตัวจะสวยงามมากกว่าเพศเมียนะคะ ปลาหางนกยูงนะคะเป็นปลาสวยงามที่เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ได้เร็วด้วยนะคะมีสีสันและลวดลายของหาง ปรับตัวได้ดีนะคะแล้วก็รักสงบไม่ดุร้ายนะคะสามารถเลี้ยงเป็นฝูงใหญ่หรือรวมกับปลาชนิดอื่นๆที่มีขนาดใกล้เคียงกันได้นะคะอ่ะครูก็เคยเลี้ยงนะคะออกลูกทีเนี่ยคอกนึงเป็นสิบสิบตัวเลยนะคะปลาหางนกยูงแพร่พันธุ์ได้เร็วมากจริงๆอ่ะปลาหางนกยูงนะคะก็จะมีหลายสายพันธุ์ค่ะซึ่งแต่ละแต่ละสายพันธุ์ก็มีความสวยงามแตกต่างกันนะคะอย่างเช่นอันนี้พันธุ์ทักซิโดนะคะ เนี่ยหางจะเป็นสีเดียวเห็นไหมคะคอปปลานะคะนี่คล้ายๆลายเสือเลยนะคะโมเสกนะคะหางดาบนะคะลักษณะหางก็จะเหมือนดาบนะคะกลาสนะคะแล้วก็นีออนนะคะ อ่ะการจัดตู้ปลานะคะและเลี้ยงปลาหางนกยูงนะคะมีขั้นตอนดังนี้นะคะข้อที่หนึ่งเลยพักน้ำประปาไว้ก่อนนะคะ เช่นเอาน้ำประปานะคะพักไว้ในถังน้ำหรืออ่างน้ำประมาณ สองถึงสาม วันนะคะเพื่อว่าลดกลิ่นคลอรีนค่ะ อ่าข้อที่สองนะคะนำตู้ปลานะคะฆ่าเชื้อโรคให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปผึ่งแดดนะคะล้างให้สะอาด นะคะผ่อนขั้นตอนที่สามนะคะเทน้ำลงตู้ปลาประมาณสามในสี่ของตู้ปลานะคะ ข้อที่สี่นะคะวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำประปาค่ะหากพบว่ามีความเป็นกรดสูงให้ใส่น้ำยาปรับสภาพน้ำนะคะให้ความเป็นกรดเป็นด่าง พี เอช เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า นะคะซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะกับการเจริญเติบโตของปลานะคะ ไปข้อที่ห้าตกแต่งตู้ปลานะคะให้สวยงามนะคะข้อที่หกก็คือปล่อยปลาหางนกยูงลงในน้ำค่ะถ้าปลาหางนกยูงอยู่ในถุงพลาสติกนะคะให้วางถุงพลาสติกอยู่บนผิวน้ำนะคะแล้วค่อยๆเทปลาลงตู้นะคะเพื่อไม่ให้ปลาตกใจนะคะ การให้อาหารนะคะปลาหางนกยูงนะคะสามารถกินอาหารในทั้งพืชและก็สัตว์เลยนะคะดังนั้นในตู้เลี้ยงปลาหางนกยูงเนี่ยจึงควรมีพืชน้ำนะคะเช่นสาหร่ายหรือจอกอยู่ด้วยนะคะสัตว์น้ำที่เป็นอาหารของปลาหางนกยูงก็ได้แก่พวกลูกน้ำนะคะไรน้ำไรสีน้ำตาลนะคะไรทะเลนะคะซึ่งเป็นอาหารที่ทำให้ปลาหางนกยูงเนี่ยมีสีสันสวยงามด้วยนะคะแต่ถ้าไม่สะดวกก็สามารถซื้ออาหารปลาสำเร็จรูปนะคะที่มีขายตามท้องตลาดนะคะการให้อาหารปลานะคะควรให้สองเวลาด้วยกันก็คือเช้าและเย็นนะคะโดยเมื่อให้อาหารเสร็จแล้วนะคะเราควรดูว่าปลากินอาหารหมดหรือไม่ถ้าปลากินหมดเร็วก็ให้ให้เพิ่มอีกได้นะคะแต่ถ้าหากเหลือมากก็ให้ตักทิ้งนะคะเพื่อน้ำจะได้ไม่เน่านะคะ อ่าการทำความสะอาดตู้ปลานะคะมีวิธีการดังนี้นะคะหนึ่งเลยควรเปลี่ยนน้ำในตู้เนี่ยสัปดาห์ละอย่างน้อยหนึ่งครั้งเลยนะคะโดยเหลือน้ำเก่าประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อไม่ให้ปลาช็อกเมื่ออยู่ในน้ำที่ใหม่นะคะเพราะนั้นนักเรียนห้ามทิ้งน้ำทั้งหมดนะคะนักเรียนต้องเหลือเอาน้ำเก่าด้วยนะคะเพื่อให้ปลามันได้ปรับตัวนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะทำความสะอาดตู้ปลาหรือภาชนะเลี้ยงปลานะคะหินกรวดแล้วก็ระบบกรองเนี่ยรวมทั้งของตกแต่งในตู้ปลาเนี่ยต้องเอาออกมาล้างนะคะทำความสะอาดทุกๆสามเดือนค่ะ ข้อที่สามนะคะถ้าภาชนะเลี้ยงปลานะคะไม่ค่อยไม่เคยมีปลาที่มีโรคมาก่อนนะคะ อ่าให้ดูดน้ำเก่าออกมาครึ่งหนึ่งแล้วใช้ฟองน้ำสะอาดนะคะขัดจนทั่วจากนั้นใส่น้ำใหม่เข้าไปเพื่อให้ปลาปรับสภาพได้นะคะ ข้อที่สี่นะคะถ้าภาชนะเลี้ยงปลาเคยมีปลาเป็นโรคมาก่อนนะคะควรแช่ภาชนะเลี้ยงปลาด้วยน้ำด่างทับทิมนะคะหรือฟอร์มาลีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะและ ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็พยาธิออกก่อนนะคะแล้วค่อยล้างให้สะอาดก่อนนำมาใช้ใหม่นะคะอันนี้ไม่ต้องเหลือน้ำมาเลยนะคะถ้าเกิดมีปลาเป็นโรคปุ๊บล้างให้สะอาดเลยค่ะฆ่าเชื้อโรคเลย อ่ะต่อไปนะคะเป็นการป้องกันและรักษาโรคนะคะโรคที่พบมากในปลาหางนกยูงเลยก็คือโรคจุดขาวนะคะโรคจากตัวปิงใสโรคจากหนอนสมอและโรคจากแบคทีเรียนะคะซึ่งสามารถสังเกตปลาที่เป็นโรคได้ง่ายๆนะคะจากอาการที่ว่ายน้ำนะคะปลาที่ไม่ว่ายน้ำคีบหางร่อนท้องบวมเกล็ดพองนะคะเมื่อพบปลาลักษณะเช่นนี้นะคะให้รีบแยกออกมานะคะปลาที่ป่วยออกไปรักษาทันทีโดยใช้ยาปฏิชีวนะนะคะจากนั้นล้างตู้ปลาให้สะอาดก่อนนำปลาที่ไม่เป็นโรคไปเลี้ยงต่อในน้ำที่พักไว้ล่วงหน้า สองถึงสาม วันนะคะก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะพักน้ำไว้ก่อนแล้วค่อยใส่ปลาลงไปนะคะจากการ การจัดการผลผลิตนะคะเมื่อปลาหางนกยูงอายุได้ สี่ถึงหก เดือนนะคะปลาหางนกยูงจะโตจนสามารถผสมพันธุ์ได้นะคะในช่วงนี้ควรเอาใจใส่ดูแลรักษาปลาเป็นพิเศษนะคะและจัดการเพาะพันธุ์ปลาหางนกยูงนะคะเพื่อให้ได้ปลาหางนกยูงที่มีสีสันเพิ่มเติมจากที่เป็นอยู่นะคะแล้วนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้ด้วยนะคะ อ่าคราวนี้นะคะ เรื่องปลาทั้งหมดนะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เห็นไหมคะการที่จะเลี้ยงสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยมันต้องใช้ ความรู้ด้วยนะคะไม่ใช่อยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงได้เลยเราต้องศึกษาก่อนนะคะว่าสิ่งที่เราจะเลี้ยงเนี่ยมัน ต้องเลี้ยงยังไงนะคะต้องกินอะไรนะคะรักษายังไงนะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงปลาอะไรแต่ละแต่ละอย่างนะคะนักเรียนต้องศึกษาก่อนนะคะ อ่ะวันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำนะคะใน Google Form นะคะให้เรียนกดเข้าไปทำใน Google Form ได้เลยนะคะสิบข้อสิบคะแนนนะคะอย่าลืมเข้าไปทำนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ